น่าจะเก็บแล้วเก็บแล้ว จริง ๆเขาจะมีหม้อตั้ง
อ้าว อย่างนี้ก็พี่ก็ไม่ได้กินเลยดิ สวยละ
สาวๆคิดยังไงกับคำชวนของผู้ชายที่บอกว่าจะชวนไปดูแมวที่ห้องเราไหม
ก็ไปค่ะ หนูเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
เวลาผู้ชายมาจีบเนี่ย คนแรกมีมอไซค์คนที่สองมีรถใหญ่อย่างเงี้ย มันมีผลไหม
เป็นคนที่แบบว่า ชอบทำให้เพื่อนเฮฮา เป็นคนว่าอยากจะฝากช่องแก้ว Walker ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ออกไปกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับ พบกับช่องแก้ว Walker นะครับ จะพาทุกคนไปดูสาวๆว่าเขากินอะไรกันบ้างในรั้วมหาลัยนี้นะครับ ผมชื่อฟุกนะครับ อยู่การจัดการอายุ 21 ปีครับ มาจากกรุงเทพครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแทน เป็นคนจังหวัดกรุงเทพ อายุ 18 ปีครับ
เขินอ่ะนึง อันหนึ่ง สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ เรียนอยู่นิเทศศาสตร์ Facebook นะคะ นับหนึ่งเริ่มใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิวนะคะ เป็นคนพระราม2ค่ะ กรุงเทพค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่สาขาการโรงแรมนะคะ ปี 4ค่ะ Facebook นะคะจัดวิวค่ะ ค่ะ แล้วก็ IG นะคะวาวิวีค่ะ va.viewwy ค่ะ
วันนี้ผมก็อยากจะรู้นะครับว่าสาวๆเขากินอะไรกันบ้าง และทำไมเขาถึงกินอันนี้กัน
เขากินอะไร แล้วเพราะอะไร
ชอบกิน ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่ เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูกินหมดเลย เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก คือสามมื้อก็คือกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วสองมื้อ ไม่ค่อยกินข้าวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่น่องไก่อร่อย เส้นเล็ก ส่วนตัวชอบกินเส้นเล็กมันหนึบๆค่ะ ใช่ค่ะ ชอบกินเส้นเล็กไก่ตุ๋นค่ะ หนูกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อื่น เขา จะใส่พวกไก่ฉีกให้ใส่มะระ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ชอบให้เราสั่งเยอะใช่ไหม ก็คือถ้าเราสั่งเยอะเขาก็จะแบบว่า ไม่ใส่นู่นไม่ใส่นี่เขาก็จะแบบว่ามี คำพูดหน่อยว่าไปกินร้านอื่นไหมอะไรอย่างนี้ไหมแต่คือหนูรู้จักกับพี่เขาไง มันตามที่หนูชอบสั่งได้ดั่งใจก็คือถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อื่นหนูก็ต้องใส่มาหมดนั่นน่ะแล้วหนูก็ค่อยมาตักแบ่ง ตักแยกให้เพื่อน
อ๋อนี่เขาเก็บแล้วหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะเก็บแล้วเก็บแล้วจริงๆเขาจะมีหม้อตั้ง
อ้าว อย่างนี้ก็พี่ก็ไม่ได้กินเลยดิ สวยละ
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
แล้วถ้าไม่งั้น
นู่นคนขาย ก๋วยเตี๋ยว
สาวๆอยากกินอะไรกันครับ แล้วชอบอะไร ทำไมถึงกินอันนี้ เพราะอะไรครับ
กินสเต็กหมูบาร์บีคิวค่ะ เพราะว่าที่โรงอาหารจะถูกค่ะ แล้วก็อร่อยค่ะ จะเป็นซอสของบาร์บีคิวค่ะ สเต็กก็จะมีเป็น มีสลัด แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็นขนมปังปิ้งค่ะ เนื้อหมูและราดด้วยซอสบาร์บีคิวค่ะ รสชาติก็จะเป็นออกหวานเผ็ด อร่อยค่ะ
น้องฝ้าย ชอบอะไรในร่างกายตัวเองมากที่สุด
ชอบตาค่ะ
เพราะอะไร
มีคนบอกว่าตาหวานตาโต ชอบเลยชอบสายตาตัวเอง
อ่าโอ้ตาจิกมากเลยอ่ะ
นิสัยส่วนตัวเหรอถ้าคนรู้จักกันก็จะเป็นคนร่าเริงชอบพูดเป็นคนชอบพูดกับเพื่อนค่ะแต่ว่าถ้าไม่รู้จักก็จะไม่ค่อยคุยเท่าไหร่ เป็นคนที่แบบว่า ชอบทำให้เพื่อนเฮฮา เป็นคนว่าแต่ถ้าไม่รู้จักหนูก็ไม่คุย เขาจะบอกว่าหนูหยิ่งกัน
วิวชอบอะไรในร่างกายตัวเองมากที่สุด
ชอบตาค่ะ
เพราะอะไร
เพราะรู้สึกว่าตาตัวเองสวยที่สุดแล้ว
จริงๆก็สวยทั้งหมดเนาะ แต่ชอบตามากที่สุด
ใช่ค่ะ
มันสวยยังไงอ่ะ
มันดูคม มันดูคมดีค่ะ แต่ว่าสองชั้นมันเหมือนคนทำตา
ทั้งที่เราไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะ ถ้ารู้จักจริงๆจะเป็นคนพูดมากค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนขี้เล่น friendly ค่ะ
เวลายกคลาสเนี่ย ผู้หญิงเขาชอบไปไหนกันครับแล้วแบบ ทำไมถึงต้องไปตรงนั้นกันครับ
ส่วนใหญ่ถ้ายกคลาสเลิกเรียนก็ลงมานั่ง คุยกันก่อนกับเพื่อนส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าจะไปไหนต่อก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างเช่นถ้าใกล้ๆเลยนะก็จะออกไปกินข้าวข้างนอกเป็นชาบู กินกันจังอะค่ะตรงแยกบ้านแขกมันจะมีร้านกินกันจังแล้วก็บางครั้งก็จะไปเดินเล่นเดอะมอลล์หรือซีคอนบางแคกัน เพราะว่าเลิกเรียน ในนี้มันไม่มีอะไรขาย ก็จะออกไปกินชาบูกันค่ะ
ถ้าให้มีแฟนคนหนึ่งกับมีแฟนสองคนแบบเข้าใจกันสาวๆจะเลือกแบบไหนครับเพราะอะไร
ถ้าแฟนอนุญาตให้มีแฟนหนึ่งคนเหรอคะ รู้สึกว่าไม่อยากมี <laughs> อยากมีคนเดียวมากกว่าค่ะไม่ชอบคุยกับใครมากมายใช่ถ้าเวลาโสดถ้าคุยก็คือจะคุยคนเดียวไม่ชอบคุยหลายคน
ถึงเขาจะอนุญาตเราก็ไม่โอเคไม่เอา
ไม่โอเคค่ะไม่เอา ไม่ชอบแบบนั้น
ผมอยากจะรู้ว่าเวลาผู้ชายมาจีบเนี่ย คนแรกมีมอไซค์คนที่สองมีรถใหญ่อย่างเงี้ย มันมีผลไหมกับในเหตุผลที่แบบผู้หญิงจะเลือกอะครับ
เอาส่วนตัวหนูนะ หนูเป็นคนมีรถเก๋งไง แล้วผู้ชายส่วนใหญ่ที่เข้ามาอย่างมหาลัยเขาก็เป็นมอไซค์ใช่ไหมแต่หนูก็ไม่ติดนะผู้ชายที่เคยคุยมาส่วนใหญ่ก็มอไซค์อ่ะก็บอกเขาว่าถ้าขับรถเก๋งเป็นก็มาขับให้เราได้นะก็ไม่หนูไม่ได้ติดอ่ะก็คือถ้าเราจะคุยกันใช่ไหมมันก็คงไม่เกี่ยวกับรถหรอกมั้งมันอยู่ที่ความรู้สึกอ่ะ ใช่ไหม
พูดแบบสวยมาก
หนูเป็นคนมีรถเก๋งหนูก็เลยหนูไม่ชอบการที่แบบว่า เขาด้อยกว่าปะกับแค่รถอ่ะเขาไม่ได้ด้อยกว่าก็คือเขามีมอเตอร์ไซค์เรามีรถเก๋งเขาอาจจะทำให้เราสบายใจกว่าการที่เขามี รถเก๋งก็ได้ถูกไหม
สาวๆคิดยังไงกับคำชวนของผู้ชายที่บอกว่าจะชวนไปดูแมวที่ห้องเราไหม สาวๆคิดยังไงกันบ้างครับ
ก็ไปค่ะ หนูเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเราคุยกับเขา รู้จักเขามากพอแล้วหนูว่าก็มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าเขาชวนไปดูแมวที่ห้อง
อยากจะฝากช่องแก้ว Walker ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ออกไปกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องแก้ว Walker ด้วย